ขีด เขียน ระบายสี ฝึกทักษะ พัฒนาการเรียนรู้ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา YSC Online วันนี้เราก็มีสีไม้สีสันสดใสมาฝากน้องๆ หนูๆ กันนะคะ สีไม้เป็นสีผงละเอียดผสมกับขี้ผึ้งและไขมันสัตว์นำมาอัดเป็นแท่งอยู่ในลักษณะของดินสอแท่งเหลี่ยม เพื่อให้เหมาะสำหรับการใช้งานค่ะ สีไม้สั้นในกล่องมี 6 สี คือ สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง ทั้ง 3 สีเป็นแม่สี เป็นสีหลักที่จะทำให้เกิดวงล้อของสีต่างๆ อีกมากมายค่ะ และยังมีอีก 3 สีที่จะเข้ามาเพิ่มสีสันด้วย เหมาะสำหรับน้องๆ ในวัยอนุบาล วัยประถมศึกษาค่ะ จะนำมาใช้ควบคู่กับสมุดระบายสีก็ดีนะคะ เพราะจะช่วยส่งเสริมจินตนาการได้เป็นอย่างดี กิจกรรมศิลปะวาดรูประบายสีก็สามารถถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ ได้พัฒนาสมอง ฝึกการวางแผนให้กับน้องๆ หนูๆ ให้เขามีความมั่นใจ และก็ภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง คุณค่าทางจิตใจนี่แหละค่ะสำคัญที่สุด ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ YSC ออนไลน์ของเรา หรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ที่เรายงเจริญ ขอบคุณค่ะ